ทีนึงขอตัวคุณมา นี่แหละ เออ ต้องงี้ดิวะ มาครับผมกับสวัสดีกันด้วยครับผมวันนี้มาพบกับช่องมาลามิเซอร์นะครับผมเนาะวันนี้มาเล่นเกม Sweet Bonanza X Max ครับผม X Mark ครับผม นะวันนี้มาพบกับ วันนี้ผมมารูปแบบหน้าใหม่นะทุกท่านนะ ก็มัน เป็นหน้าตายังไงอะกระดุม หน้าใบหน้าเย็บด้วยกระดุมนะไอ้ลูกตานะเหมือนการ์ตูนแคโรไลน์นะผมนะคล้ายๆการ์ตูนแคโรไลน์ถ้าทุกท่านเคยดูการ์ตูนแคโรไลน์นะเรื่องนี้สนุกมากครับผมเนาะ ก็ลองไปหาดูกันแล้วกันครับผมเป็นประมาณนี้ครับผมแต่คาโรไลน์จะเป็นผู้หญิงนะฮะทุกท่านนะ ไปเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยดีกว่าครับผมนะพยายามพูดชัดขึ้นนะวันนี้ผมจะมาซื้อ free spin นะทุกคน เราซื้ออยู่ที่ 1,000 นะ Sweet Bonanza ทุกคนน่าจะเคยแบบ เคยผ่านมาแล้วนะทุกคนเนาะก็เลยไม่ขออธิบายอะไรมากนะ แล้วผมได้10 free spin นะผมซื้อไป 1,000 นะครับทุกท่านผมมีทุนอยู่ 6,000 กว่าบาทนะครับผม วันนี้ว่าห่างไปนานครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะครับผม เนาะเพราะขี้เกียจบ้างเลยครับผมเนาะ <laughs> ขี้เกียจอีกแล้ว โอ้โห ผมยังไม่ได้ไปหมุน spin เลยนะฮะท่าน spin นะเขาเรียกว่า spin ของที่ผมเล่นน่ะมัน ฝากเท่าไหร่หรือได้เท่าไหร่เนี่ยมันได้เท่าไหร่น่ะ ไปผมลงคนไปอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับทุกคนครับผมแล้วดูนะผมจะได้กลับมาเท่าไหร่ผมได้กับฟรี ผมพยายามพูดช้าลงนะฮะโอ้โห ยาว นี่ไงสวยเลย12นี่ไงสวยเลยไป280จัดไป มันมากแล้วเหรอ มันไม่มากเลยนะครับพี่อย่าเบเบ้อย่าเบเบ้ บาย วาจาใดที่ผมพูดไม่สุภาพขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับทุกท่านนะผมเนาะพอดีว่ามันอาจจะหลุดบางส่วนนะ นี่ฮะไปแต่คุณ6 4 6 24โอ้โหโคตรหนักครับ ผมเนี่ยโดนหนักเลย500ครับผม โอ้โหวันนี้กดบอลไปนะทุกท่าน ผมกดบอลไปตัวบอลเต็งเนี่ย3คู่ครับผมว่าผมหวานป่าระบายกันมิวนิกผมไปเล่นตอนมันยิง 5-0 คิดว่ามัน 6-0 ต้องมีแน่ๆครับผมไปโดนยิง 5-1 ซะงั้นนะ ผมว่าโอ้โห งืดเลยครับผมแล้วก็เอาบวกด้วยครับผมพอดีลูกคู่เอาบวกนี่แย่เลยผมนี่แย่สุดๆเลย โดนไปเต็มกราฟเลยครับผมแบบทีมต่อแล้วก็อีกคู่นึงอ่ะ อูเดนิเซ่เจอกับ อะไรอะไรนี่แหละที่ว่าผมลองอูเดนิเซ่ไปไม่ใช่ผมต่อคู่ที่เจอกับอูเดนิเซ่ไป คือผมแบบเสียเต็มอ่ะ มันโดนใบแดงอ่ะแต่ว่าอูเดนิเซ่ยิงตีเสมออ่ะผมแบบร้องกากเลย ร้องไห้ดิครับ ไปแล้วผมนี่ฮะ โหนี่เหลือ6 free spin เฮ้ยมาเกมนี้มันรู้สึกว่าจะเกลือๆนะ ช่วงดึกๆเนี้ย ไปชิงกะเปลชิงกะเปลชิงกะโอนะเวลโอไวไฟนะกิจูไร ก็มาหาลองเกมทดลองเกมไปเรื่อยครับผม ยังไม่ได้ลองเกมใหม่ๆเลยนะ ผมก็อยากลองอยู่นะทุกคนแต่แบบว่า ผมลองอ่านแล้วแบบมัน fail อ่ะนะ คือแบบมันไม่แตกแล้วมัน fail จัดนะทุกคนมันก็เลยแบบผมพยายามหาเกมแบบบางเกมผมก็เสียผมก็เอาลงนะแต่บางเกมก็แบบ มันเสียทั้งคลิปอ่ะโอ้โหผมขอไลฟ์สดดีกว่าอย่างนั้นอ่ะ จริงๆเอาตรงๆ นี่ไง15 คูณ 6 90แล้วกี่ free spin เหลือ2 free spin โอ้โหถ้าเมื่อกี้มันมีอะไรเข้านะ ไปสวย โอ้โห หมดกัน500นี่ผมเสียไป1,100แล้วนะทุกคน นะผมเสียถ้าเกิดว่าผมเสียไป1,000แล้วนะ เนี่ยตอนแรกผมมีประมาณ 6,600เนี่ยแหละใช่เลย นี่ครับผม เราลองปรับ bet เพิ่มขึ้นนะครับผมลองเป็นซื้อเป็น1,800แล้วกัน นะทุกคน10 free spin 1,800เอาจัดไป let's go คือจะมาลองซื้อ free spin เนี่ยตอนนี้แหละ ไม่มีอะไรมากมายนะ เราได้อยู่จะเบลเอาไม่ fly 10 free spin you have wow you have wow โอ้โหตอนนี้แมวผมมาทุกคนเห็นหน้าหล่อเล้าผมไหมโอ้ผมลืมก่อนนะขออภัยด้วยครับผม ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมนะผมก็เพิ่งไปฉีดยามานะครับผมนะโอ้โหฉีดซิโนแวคด้วยซะด้วยนะครับผมขอกำลังใจสำหรับเข็มต่อไปด้วยละกันนะฮะ ว้าวกดมาก็ mega win เลยเหรอ mega อะไรเหรอ mega นี่เท่าไหร่ฮะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเลย อ๋อมันจะเข้าช่วงอะไรเนี่ยผม X Mart เนี่ยมันยังไงอ่ะผมก็กดไปไม่ได้ดู Sweet Bonanza ธรรมดาดิ โอ้ย500นี่ผมซื้อไปเท่าไหร่เนี่ย1,200วะ1,200 1,300รอบนี้แหละผมบอกเลยว่าไม่มีเกลือครับผมเนาะมันยิ่งกว่าเกลือแน่นอนฮะโอ้โหผมก็พูดไปเรื่อยนะโอ้ยนี่คูณ20เลย จัดไป จัดไปครับแข่งความเกลือครับผม บุรุษแห่งความเกลือฮะคูณ7 31โอ้โห ขอดมตุดขอดม เท้าแมวหน่อยนะ รู้สึกเหม็นมากฮะ โอ้โห14 140มาแล้วฟรีเฟสสุดท้าย ฟรีสุดท้ายมาฟรีสุดท้ายมาโอ้โหบวก5 free spin ว่ะโอ้โหยังไงก็รอดแล้ววันนี้ผมรอดแล้วโอ้โห มันไม่มาช่วงที่มันคูณนะครับทุกท่าน นี่อีกทีนึง มา20แน่นอนได้คูณ5แล้วแน่นอนครับผม ได้คูณ5แล้ว100อะได้1,000ไม่ขายก็ยังดีอะ คูณ3ก็ยังดี เฮ้ย ไป126ผมซื้อไป1,200แล้ว มันก็ยังดีนะ โอ้โห ไม่แตกเลยอ่ะทุกคน ผมซื้อไปเท่าไหร่นะ1,800เลยเหรอผมพูดผิดแล้วเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม มาก่อนจะจบไลฟ์ครับผมนะ แน่นอนครับผมนะ 2,000เนี่ย 2,400อะ จัดไปเลยเนี่ยต้องกดแบบเคยเล่นเปสปะ เกมบอลเนี่ย นี่ครับเป็นสูตรนะแน่นอนครับผมรอบเนี้ยมาแน่นอนนะ Jingle Bell Jingle Bell Jingle all the way มันร้องยังไงฮะ10 spin ครับผม you have wow congratulations นะบอกให้ขอให้เรายินดีด้วยนะฮะเราได้10 free spin อะไรเงี้ย ผมก็แปลไปเรื่อยนะ6มา84 6 free spin แล้วมันไม่ได้อะไรเลย5แล้ว4แล้ว3แล้วโอ้โห บุรุษแห่งความเกลือ มา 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 โอ้โหดอกนี้แหละโอ้โหดอกนี้แหละผมบอกเลย8 3 5โอ้โห โอ้โหแต่อย่าเพิ่งดีใจเลย1,500ผมซื้อไปตั้ง 2,000 เลยผมซื้อไป 2,000 ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมผมซื้อไป 2,400 เนี่ย แต่ว่า โอเคก็โอเค you can see me อันนี้คือผมจะซื้อเป็นครั้งสุดท้ายนะทุกคน ก็ มันมากพอแล้วอ่ะมันมากพอแล้วจริงๆ ถ้าซื้อครั้งต่อไปมันก็ โอ้โหมันก็ต้องหนักอะเนาะ มันอาจจะแบบ สมมุติว่ามันเรามีงบซื้อได้แค่5รอบอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะแตกรอบที่6ใครจะไปรู้นะอย่าไปเสี่ยงกับมันมากเกินไปเลยแต่ถ้าอยากเสี่ยงให้สุดก็แล้วแต่ตามใจเลยแล้วแต่บุคคลนะผมเคยลองมันแล้วก็มีได้บ้างแล้วก็มีเสียบ้างนะเรื่องธรรมดาเลย นะครับผมเนี่ยรอบนี้มาอีกทีขออีกทีเถอะขออีกทีเถอะเนี่ยขออีกทีหนักๆเลย เนี่ยรอบนี้หนักกว่าเดิมอีกปะ มา โอ้โห ผมซื้อไปเท่าไหร่อ่ะ 2,400 ป่ะ 2,400 หรือ 2,800 อย่างน้อยรอบนี้ไม่ขาดทุนก็ยังดีครับ โอ้โหแล้วผมต้องไปไลฟ์อีกแล้วเนี่ย นี่เที่ยงคืนแล้วนะ ทุกคนมารอบสุดท้ายขอแบบ โบบะ บะโบบะ โบบะ โบบะเข้าไป โบบะอีกทีนึงขอตัวคุณมานี่แหละ ต้องงี้ดิวะ เนี่ยถึงแบบ ไม่ขาดทุนนี่ไงจัดไปเลย โอ้แจ๋ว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  อย่างน้อยก็ ต้อง 5,000 ขึ้นกลับมาแล้ว แจ๋วเลย นะ ก็สำหรับวันนี้ผมเนาะ ขาดทุนไปตั้ง 1,500 เนี่ยตอนแรกมี 6,600 ป่ะ ก็ ถือว่าดวงตกดวงซวยไปครับผมเนาะก็มีผมซื้อไปประมาณ4 ครั้งผมซื้อไปรอบละ1,000แล้วก็รอบละ 1,200 รอบละ 1,800แล้วก็ 2,400นะ ก็ ผลตอบรับมาก็ น่าจะ4 ถึง 5 ครั้งแหละที่ผมซื้อไปผลตอบรับมาก็ยังขาดทุนอยู่ครับผมเนาะแต่ก็ไม่อยากให้มันหมดไปมากกว่านี้ครับผมเนาะหรือแบบอาจจะได้ก็ได้แต่ว่าไม่เอาดีกว่านะเราลองไปลองเล่นเกมอื่นดีกว่าครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะก็มีเท่านี้เอาเท่าไหร่เอาได้แค่ไหนนะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลอง มันน่าลองคลิป ค่ายอื่นดีกว่าแบบแฮมเบโลอะไรนะมันอ่านว่ายังไงอ่ะแล้วก็สแกวินอะไรนะสคีวินสกายวินนะ แล้วผมเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยผมขอสวัสดีน้องคอร์ไลด้วยนะผมน้องคอร์ไลต้นตัวใหม่ต้อนรับ ขอต้อนรับนะฮะ นะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนหน้าตาไปเรื่อยๆนะทุกท่านนะไลฟ์เนี้ยไลฟ์หนึ่งไม่ใช่ไลฟ์หนึ่งดิคลิปหนึ่งจะไม่หน้าตาจะไม่ ซ้ำๆกันนะอาจจะซ้ำบ้างครับผมอาจจะแบบ ขี้เกียจเอาออกอะ จัดไปแล้วคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องการให้ฟรีสปิน ของที่ผมเล่นด้วยนะไม่ได้มาแนะนำนะครับผมแต่ว่าที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันดีนะทุกคนคือมันมีให้หมุนน่ะ แล้วเดี๋ยวทำกลางไลฟ์ดีกว่ามันน่าจะเข้าใจกว่าถ้าทำในคลิปโอ้โหผมแบบมันจะดูโปรโมทกันไปนะแต่ที่จริงมันแบบคนทุนไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย มันฝากตังค์สมมติว่าฝากตังค์ 300-400 เข้ามาแล้วแบบไม่มีทุนแบบไปเอาเนี่ยไปหมุนอะแลกตังค์อะดีนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมนะใครรับติดตามรับชมก็ใครรับชมติดใครเข้ามาเห็นแล้วเลื่อนผ่านแล้วรับชมเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับผมสำหรับช่องบารมีสล็อตครับผมสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้แล้วกันครับผมเนาะสวัสดีครับผมบ๊ายบายยิโก้โนเบเกกรับรับบุกดี